เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง หลวงปู่ดู่ประสิทธิ์พระให้โยม มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ บทความจากท่านผู้ใช้นามปากกาว่าพอ และขอกราบขอบพระคุณ ท่านพระครูธรรมธรไพรัตน์สิริจันโท เจ้าอาวาสวัดสแก่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่อนุญาตให้นำเรื่องราวมาเผยแพร่ ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ สมัยที่พวกเราไปวัดสแก่ เห็นคนที่มาเช่าพระจากทางวัด แล้วก็พากันนำพระนั้นมาขอให้หลวงปู่ ประสิทธิ์พระให้อีกครั้ง ทีนี้พวกเราก็เอาบ้างสิ เช่าวัตถุมงคลมาแล้ว ก็นำมาขอหลวงปู่บ้าง บรรยากาศเป็นอย่างไร ขอนำมาเล่าสู่กันฟัง หลวงปู่จะให้เรากำวัตถุมงคลไว้ในสองมือ ถ้าเป็นพระบูชา ก็ให้กำฐานพระไว้ จากนั้น หลวงปู่จะใช้มือขวากำทับมือเราอีกชั้นหนึ่ง เฉพาะกรณีผู้ชาย แล้วท่านก็จะกล่าวคำประสิทธิ์พระ ขึ้นต้นว่า เตสังทีคายุกามหาปัญญา มาจบที่ พุทธังสิทธิธัมมังสิทธิ สังฆังสิทธิ สัพพะสิทธิ ภวันตุเต ถ้าขณะที่หลวงปู่ประสิทธิ์พระ เราเกิดอาการปีติ หลวงปู่ท่านจะทราบ บางทีท่านก็พูดขึ้นเพื่อให้เราคลายความลังเลสงสัย เช่นท่านว่า ปีติขึ้นมาที่ท้ายทอยแล้ว ขึ้นถึงศีรษะแล้วเป็นต้น หลวงปู่มักจบด้วยคำว่า เอาใช้ได้ พร้อมกับยกมือของท่านออกเป็นอันเสร็จพิธี เป็นที่รู้กันว่า ด้วยวิธีนี้ หลวงปู่ท่านตั้งใจอธิษฐานตั้งองค์พระ ทั้งที่วัตถุมงคล และจิตของผู้มาขอพร้อมกันเลย จึงถือเป็นโชคดีของคนในยุคนั้น ผู้หญิงก็มักนั่งมองตาปริบๆบันทึกไว้เพื่อผู้มาภายหลัง จะได้เห็นภาพบรรยากาศและความน่าเคารพรักของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย อย่าเอาแต่เที่ยวหากราบพระนอกบ้านจนลืมพระในบ้าน วันนี้วันพ่อ ชวนให้ลุงสิทธิ์นึกถึงวันแรกในชีวิต ที่ไปกราบหลวงปู่ดู่ ก่อนถึงวัดสแก ลุงสิทธิ์และเพื่อนนักศึกษาชมรมพุทธ แวะซื้อดอกบัวเพื่อจะไปถวายท่านด้วย ถึงวัดสแกตอนหัวค่ำพอดี โอวาทแรกที่หลวงปู่สอนพวกเราก็คือ แกยังเป็นนักศึกษา ยังต้องแบมือขอเงินพ่อแม่ ทีหลังไม่ต้องซื้อมาถวายข้านะ แค่ระหว่างทางที่มาเห็นสระบัวข้างทาง ให้นึกน้อมถวายดอกบัวในสระเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ก็ใช้ได้แล้ว ก่อนกลับ หลวงปู่ยังเมตตาสอนต่ออีกว่า อย่าเอาแต่เที่ยวหากราบพระนอกบ้าน จนลืมพระในบ้านล่ะ พ่อแม่ของเราไง ในชีวิตลุงสิทธิ์ เห็นคนไปวัดบางคน เวลาไปกราบครูบาอาจารย์ พูดไพเราะ แต่เวลาพูดกับพ่อกับแม่ พูดไม่ดี พูดไม่รักษาน้ำใจ บางคนเป็นถึงขนาดหัวหน้าหมู่คณะชวนคนทำบุญ แต่พ่อแม่ตัวเองไม่สนใจดูแล ปล่อยให้เป็นธุระของพี่น้องคนอื่น แถมไม่ส่งเงินบำรุงพ่อแม่ ทั้งๆที่ตัวเองมีหน้าที่การงานดี ลุงสิทธิ์รับทราบเรื่องเหล่านี้ทีไร ทำให้สลดใจว่า พลาดแล้ว ใครคิดว่าตนได้บุญใหญ่ ได้คุณธรรมชั้นสูงอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ประพฤติบกพร่องในหลักทิศหก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทิศเบื้องหน้าคือบุพการี บุญใหญ่หรือคุณธรรมเบื้องสูงดังกล่าว ก็เป็นของหลอกกันเฉยๆ เป็นของฉาบฉวย เป็นของไม่จริง เพราะพระพุทธเจ้าสอนไว้ ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี ปราศจากคุณธรรมพื้นฐาน คุณธรรมเบื้องสูง ก็มิใช่ฐานะ พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085 199 1370